ผมตรงนี้ก็เป็นตัวโหลดโชคนะครับสำหรับ หลายรุ่นอยู่นะ ก็ตอนนี้ผมเอามาใส่ Z แปดร้อย นะครับ Z แปดร้อย นี่เป็นตัวเดิมนะครับ ส่วนมากที่สั่งมานะครับ รูตรงเนี้ย มันจะใส่น็อตไม่ได้ แต่ตัวนี้แก้แก้งานมาเรียบร้อยแล้ว ก็คือจะใส่ได้เลย ไม่ต้องไปขยายรู นี่นะครับ ตัวนี้ Z แปดร้อย ใส่แบบเตี้ยสุดเลย ปรับได้ห้าระดับนะครับ ปรับสูงปรับเตี้ยได้ตามมาดูครับ ฝั่งนี้ นี่ครับ อันนี้ปรับมาเตี้ยสุดเลย ปรับมารูสุดท้ายเตี้ยสุดเลยนะครับ ปรับได้ห้าระดับ ใครที่ชอบสูงก็ปรับขึ้นก็ได้นะครับของผมขาไม่ถึงนะก็เลยต้องปรับเตี้ยลง อ่ะ เดี๋ยวลองไปดูรถ มาอย่างนี้ ลองถ่าย แบบให้เห็นรถเต็มๆรถ อ่ะ มาด้านหน้ามา รถมันก็จะออกทรงแบบหมอบๆลง เพราะว่าใส่แฮนด์หมอบด้วย ราคานะครับอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบบาทนะครับ รวมส่งตัวนี้เป็น ชุบโครเมียมนะครับ นี่ครับ ชุบโครเมียม เงาๆเลย หกร้อยห้าสิบบาทรวมส่ง โอเคครับผม